หมั่นเสริมสร้างคุณสมบัติทั้งปวง ให้ก้าวหน้าขึ้น เพื่อนำไปใช้เป็นพื้นฐานและปัจจัยสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ ทุกอย่าง ภารกิจในความรับผิดชอบของตน และหน่วยก็จะสำเร็จ ผลอย่างมีประสิทธิภาพ และประกอบส่งเสริมกัน เป็นความเจริญมั่นคงของทั้งกองทัพ ประเทศชาติและประชาชนอย่างสมบูรณ์พร้อม